สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยธิกุล วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องความสำเร็จที่ฉาบฉวยกับความสำเร็จที่ถาวร ที่พูดประโยคนี้ก็เพราะว่าทุกวันนี้เราจะเห็นว่ามีคนมากมายนะครับ ที่คิดว่าความสำเร็จมันจะได้มาง่ายๆ เป็นการกระทำ ที่ฉาบฉวย และบางครั้งขาดความยับยั้งชั่งใจนะครับ ซึ่งจะต่างกับความสำเร็จที่ถาวรนั้นต้องใช้ทั้งเวลาคุณภาพชีวิต และมีจริยธรรมคุณธรรม ก็เปรียบเสมือนกับคนที่ปลูกหญ้า ก็เพียงแต่เอาหญ้าไปปลูกไว้ที่ดินนะครับ แล้วก็ปล่อยมันอ่ะ มันก็จะขึ้นตามวิถีของมัน มันจะต่างกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ในกระถางที่ต้องมีคนตกแต่ง มีคนที่จะตัดกิ่ง ตัดใบเก็บขยะ หรือถ้าหากว่าเราจะปลูกต้นสักนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีเลยนะครับ สำคัญคือถาวรยั่งยืนยาวนาน อันนี้สำคัญที่สุด ความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้น มันไม่ได้วัดที่ความร่ำรวย หรือการมีชื่อเสียง แต่ว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนถาวรนั้น มันรวมไปถึงชีวิตที่เป็นแบบอย่างแล้วก็มีชีวิตที่สมดุล และสิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร และจบดีด้วย เพราะหลายคนมีความสำเร็จ แต่จบไม่สวย จบไม่ดี ดังนั้นสิ่งแรกนะครับ ที่อยากจะหนุนใจกับเราก็คือว่า ความสำเร็จนั้นไม่มี ได้มาง่ายๆนะครับ เพราะว่าความสำเร็จนั้นถ้าเป็นความสำเร็จที่ล่อลวงผู้อื่น เอาเปรียบผู้อื่น และไม่ได้สนใจความเดือดร้อนผู้อื่น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะสุดท้ายความสำเร็จนั้นมันจะกลับมาทำร้ายเรา เพราะเราไปหว่านสิ่งไม่ดีเอาไว้ สิ่งที่สองของความสำเร็จที่เราต้องตระหนักก็คือผลลัพธ์ต้อง ดีในตอนท้าย เป็นผลลัพธ์ที่ดีต่อตัวเองและต่อผู้อื่นด้วย ผลลัพธ์ก็คือว่าเป็นประโยชน์และผลลัพธ์ก็คือรักษาชื่อเสียงเราไว้ได้ เพราะบางคนประสบความสำเร็จ แต่ผลลัพธ์กับผู้อื่นไม่ดีกับตัวเองไม่ดีและชื่อเสียงก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ถูก ชื่อเสียงเป็นสิ่งสำคัญกว่าเงินทองนะครับ เพราะว่าบางคนมีเงินมีทองแต่ชื่อเสียงไม่ดี ประการที่สามนะครับ ความสำเร็จนั้นจะต้องเป็นความสำเร็จที่ทำให้ท่านเป็นคนดีด้วย บางคน <laughs> ทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จมีชื่อเสียงดีนะครับ แต่มันฟอร์มนิสัยที่ไม่ดีขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ความสำเร็จนะครับ เป็นการทำร้ายเราด้วย เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำเนี่ย มันบีบให้คนบางคนนะครับ ต้องเป็นคนโกหก บีบบางคนที่จะเป็นคนเอาเปรียบ เป็นการสำเร็จที่สร้างฟอร์มชีวิตที่ไม่ดีขึ้นมา และประการที่สี่นะครับ จงจำไว้ว่าความสำเร็จทุกอย่างนั้นต้องจ่ายราคาอยู่เสมอนะครับ เราจึงไม่ควรที่จะไม่ลงทุนแล้วก็ไปเอาเปรียบผู้อื่นน่ะ หรือเอาทุนผู้อื่นมาสำเร็จในชีวิตของเรา อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ความสำเร็จต้องจ่ายราคานะ และต้องเป็นการจ่ายราคาที่ตัวเรานะครับ ไม่ใช่ไปเอาราคาคนอื่นมาจ่าย หรือว่าไปเอาเปรียบผู้อื่น และประการที่ห้านะครับ ความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ต้องเกิดจากการวางแผนด้วยนะ ระยะสั้น ระยะยาว และมีความอดทน เพราะบางคนเนี่ยเร่งจนเกินไป จึงเกิดความผิดพลาดได้ แต่ความสำเร็จที่ดีนะครับ จะต้องใช้ระยะเวลา เหมือนกับคนปีนภูเขาอะ ค่อยๆปีนขึ้นไปนะครับ แต่คนที่ปีนเขานั้นมันต้องใช้ทักษะ ใช้สติปัญญา และความสามารถและใช้เวลาเป็นอย่างมาก มันจึงต้องมีการวางแผนที่พร้อมจะปรับเปลี่ยน พร้อมจะปรับตัว และไม่เพียงเท่านั้น ความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ จะทำให้เราสามารถอยู่ในสังคมได้ อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าบางคนนี้สำเร็จแล้วเนี่ย ไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น หรือต้องเสียเพื่อนไปเลยนะฮะ แล้วก็เสียสังคมไปเลย มันมีคำพูดของสตีเวนโควีที่เขียนหนังสือไว้ใน Seven Habits บอกว่า ถ้าเราสำเร็จเนี่ย เราต้องสำเร็จร่วมกัน win-win อย่าเราชนะแต่เขาแพ้ อันนี้ก็ไม่ดีนะ ทำอย่างไรที่เราจะอยู่ร่วมกัน ชนะร่วมกัน แพ้แพ้ด้วยกัน อันนี้แหละเราจะไม่เสียเพื่อน เพราะบางคนมีความสำเร็จแต่เสียเพื่อนนะครับ ความสำเร็จในทางที่หกนะครับ ก็คือความสำเร็จที่เรายังสามารถรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ บางคนตอนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ย เขาก็โอ้โห มีความเชื่อในพระเจ้า เขาสัตย์ซื่อ เขามีความรัก เขามีการอภัย เขามีจิตวิญญาณที่เติบโต แต่เมื่อเขาประสบความสำเร็จขึ้นมาปุ๊บนะครับ ตอนนั้นแหละ เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคนเลยนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะไม่ค่อยมาโบสถ์ ไม่ค่อยจะอธิษฐาน ไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ และเป็นคนที่อดกลั้นน้อยนะครับ ไม่ให้อภัย จากคนที่เคยอ่อนน้อมถ่อมตน ก็ไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนอีกต่อไป กลายเป็นคนที่เย่อหยิ่ง อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ไม่ดีนะ เพราะความสำเร็จที่ดีนั้นจะทำให้เราเป็นคนดีไปด้วย ดังนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เป็นเรื่องของการเรียนรู้ฝึกฝน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะสอนพี่น้องนะครับว่ามีหลายคนเนี่ยตอนไม่ประสบความสำเร็จเขาเป็นคนดีนะครับแต่ประสบความสำเร็จเขาเป็นคนละคนไปละบางคนก็เริ่มเป็นคนกลางไม่กลัวใช้ชีวิตที่สุรุ่ยสุร่ายพร้อมที่จะบวกคนนั้นบวกคนนี้พร้อมที่จะไป พูดไม่ดีคือ เริ่มล้ำเส้นเพราะว่ามีอำนาจมากเกินมีเงินมากเกินจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายเพราะว่าเขาก็จะรับผลที่ไม่ดีตามมา ดังนั้นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคนที่ล้มเหลวเนี่ยหรือคนที่สำเร็จแบบฉาบฉวยนะครับเขาจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าสิ่งที่เขาได้มานะเขาได้มาอย่างเร็ว และเขาได้มาอย่างผิดมันก็ต้องเร่งใช้แอบใช้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เพียงเท่านั้นคนที่มีความสำเร็จแบบฉาบฉวยนะครับส่วนใหญ่คนเหล่านี้จะมีแรงจูงใจจากความโลภ แล้วก็ไร้จริยธรรม หวังเพื่อเอาชนะกำไรได้เปรียบเท่านั้นไม่คิดถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นอันนี้ก็ไม่ดีนะครับและคนที่มีความสำเร็จแบบฉาบฉวยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะจบไม่ดีเสมอไปเช่นเสียครอบครัวเสียเพื่อน แล้วก็สุดท้ายนะครับบางคนอาจจะต้องถูกตำรวจจับเข้าคุกเข้าตารางไปโดนฟ้องร้องไป จึงบอกว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้วัดที่วันนี้นะครับแต่วัดที่ตอนจบเท่านั้นเพราะวันนี้เป็นแค่ภาพที่สร้างขึ้นมาแต่ผลลัพธ์ก็คือตอนจบว่าเขาจะจบอย่างไรจบดีหรือไม่ดี แต่พระเจ้าสอนเรานะครับมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปดบอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ผู้ดีรอบคอบในฐานะชีวิตคริสเตียนนะครับพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่ดีรอบคอบ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่เป็นคนดีระมัดระวังในการดำเนินชีวิตแน่นอนนะครับเราทั้งหลายอาจจะมีหลุดบ้างหลงบ้างเลินเล่อบ้างแต่รีบกลับมาอยู่จุดเดิมอันนี้ถือว่าสำเร็จแต่ถ้าหากว่าหลุดหลงเลินเล่อแล้วก็เตลิดไปไม่กลับมานะครับเขาเรียกว่าไม่กลับใจเนี่ยอันนี้คือไม่สำเร็จละถึงแม้ว่าการงานธุรกิจทุกอย่างจะประสบความสำเร็จแต่ว่าเขาสำเร็จแค่ส่วนเดียวนะครับเพราะความสำเร็จนั้นมันต้องสำเร็จทางด้านงานจิตใจที่เติบโตแล้วก็จิตวิญญาณที่เติบโตและสิ่งสำคัญนะครับต้องมีความสุขด้วยเพราะบางคนเป็นคนไม่มีความสุขนะครับพี่น้องเป็นคนมีความสำเร็จแต่ไม่มีความสุขและบางคนยิ่งกว่านั้นประสบความสำเร็จนะครับแต่มีแต่โรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าเขานอนไม่พอพักผ่อนไม่พอทานอาหาร ไม่เป็นประโยชน์ทานอาหารไม่เป็นเวลาเพราะว่ามันเร่ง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 นะครับไปหมดจนไม่มีเวลาวางแผนในการดำเนินชีวิตก็สอนพี่น้องนะครับว่าความสำเร็จที่แท้นั้นมันต้องมีความสมดุลและต้องใช้สติปัญญาเป็นอย่างมากเอาละต่อไปนะครับผมจะบอกว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยที่ถาวรนะครับเราต้องมีปัจจัยอะไรบ้างมาดูนะครับปัจจัยที่หนึ่งก็คือเราต้องรู้จักตัวเองก่อน รู้จักตัวเองว่าเราเนี่ยมี passion อะไร และสิ่งที่สำคัญนะครับมี passion ไม่พอนะครับมีความสามารถด้วยบางคนเนี่ยมี passion อยากเป็นแบบนั้นแบบคนนั้นคนนี้แต่ตัวเองไม่มีความสามารถต้องดูความสามารถตัวเองด้วยนะครับ passion รู้จักตัวเองความสามารถเพราะเรามีความสามารถเป็นต้นทุนเนี่ยเมื่อทำไปแล้วมันจะสนุกนะปัจจัยที่สองนะครับต้องถามตัวเองว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนหรือเปล่าถ้าหากว่าเราไม่มีเป้าหมายชัดเจนเราก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะบางคนนะครับทำไปเรื่อยๆอ่ะไม่มีแผนการไม่มีเป้าหมายไม่มีนิมิต <laughs> ฮาบุกุบอกว่าที่ใดมีนิมิตก็จงเขียนนิมิตนั้นไว้ถึงแม้ว่าจะช้าแต่มันก็สำเร็จเพราะว่านิมิตนั้นเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนย้ายไปจากไหนดังนั้นเราต้องสัตย์ซื่อในนิมิตนั้นเมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วนะครับปัจจัยที่สามนะครับก็คือการลงมือทำโอ้บางคนนี่นะวางแผนแล้ววางแผนอีกหาข้อมูลแล้วหาข้อมูลอีกก็ไม่ลงมือทำสักทีเขาจึงไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาไม่ได้ลงมือทำนะฮะความสำเร็จก็เกี่ยวกับการลงมือทำการทุ่มเทและทำอย่างเป็นระบบด้วยนะครับอย่าไปทำแบบสเปะสปะมีระบบชัดเจนแล้วก็มีความสม่ำเสมอมีความอดทนมีความมานะอุตสาหะล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่และปัจจัยที่สี่ต้องเรียนรู้ความผิดพลาดคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเมื่อรู้ความผิดพลาดแล้วก็อย่าท้อแท้หมดใจนะครับก็เริ่มใหม่ก็พัฒนาแล้วแก้ไขแล้วแก้ไขอีกและปัจจัยที่ห้านะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เนี่ยคนนั้นต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องการค้นหาข้อมูลการพัฒนาทักษะการมีเครือข่ายนะครับคบหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนที่เก่งกว่าเหนือกว่าการทำงานเป็นทีมร่วมกันพัฒนาตัวเองอย่าอยู่โดดๆคนเดียวนะครับเพราะว่าเราจะกลายเป็นคนที่รู้ข้อมูลเดียวและรู้ไม่ครบปัจจัยที่หกนะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้นะครับเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างครอบครัวและเพื่อนด้วยอย่าไปสร้างศัตรู เพราะเราจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยต่อต้านขัดขวางทำลายความรู้สึกของเรานะครับต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและปัจจัยที่เจ็ดนะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้สำคัญนะร่างกายต้องแข็งแรงสุขภาพต้องดีนะเพราะบางคนเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดีมีนิมิตใหญ่แค่ไหนก็ทำไม่ได้นะและปัจจัยที่แปดนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือขาดไม่ได้คือเรื่องจิตวิญญาณอย่าลืมเรื่องจิตวิญญาณคนเราถ้าจิตวิญญาณไม่ดีแล้วนะครับจิตวิญญาณตกต่ำเนี่ยมันจะอารมณ์เสียมันจะโมโหง่ายมันจะมองอะไรเป็นแง่ลบไปหมดนะครับ มองทุกอย่างเป็นสิ่งที่ลบเป็นสิ่งที่ไม่ดี มองโลกในแง่ร้าย เพราะจิตวิญญาณเราไม่ดีไง เมื่อจิตวิญญาณไม่ดีนะครับ เราก็ไม่อธิษฐาน เราก็ไม่อ่านพระคัมภีร์ ก็จึงทำให้เราไม่เข้าใจถึงชีวิตที่แท้จริง ไม่ลงในจุดที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณเนี่ย มันก็ทำให้เรามีชีวิตที่ขาดความสมดุลไปนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่เก้านะครับ ความสำเร็จที่ดีเนี่ยต้องไม่ส่งผลร้ายต่อสังคม สิ่งแวดล้อม บางคนนี่ประสบความสำเร็จ แต่ธุรกิจการงานเขาเนี่ยไปกระทบคนรอบข้างสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็ไม่ดี และปัจจัยที่สิบนี่สำคัญนะครับ อยากจะหนุนใจเลยนะครับว่าความสำเร็จนั้นจะต้องมีชีวิตที่สมดุล บางคนเนี่ยสำเร็จด้านเดียว ออกซ์แมนิโนเขาเขียนหนังสือเรื่อง The Greatest Salesman in the World นะครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเมื่อไปที่บ้านให้เอาเรื่องงานออกไป แต่ไปไปที่ทำงานเนี่ยให้เอาเรื่องที่บ้านออกไปนะครับ แต่ชีวิตต้องรับผิดชอบ ผมใช้คำพูดสามคำเนี่ย มีความสัมพันธ์กับโบสถ์ ทุ่มเทการงานกับบริษัท รับผิดชอบครอบครัวให้ดีเนี่ยนะครับ คือบ้าน บ้านโบสถ์บริษัทเนี่ยต้องไปด้วยกัน อย่าที่เราจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ แล้วก็ปัจจัยที่สิบเอ็ดนะครับ จงจำไว้ว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้นั้น เป็นไปได้ว่ามีนะครับที่บางครั้งเนี่ยการงานเปลี่ยนแปลงได้ สถานการณ์เปลี่ยนแปลงได้ แต่ความสำเร็จที่แท้จริงคือว่าเราต้องปรับตัวเสมอ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป เหตุการณ์เปลี่ยนไปแล้วก็ปรับตัว มันไม่ได้วัดที่ว่าเราร่ำรวยมากน้อยแค่ไหน มีชื่อเสียงดังแค่ไหน มันวัดที่เราเนี่ยยังจบด้วยชีวิตที่สมดุล แล้วก็มีความดี ชีวิตเรานั้นจบลงด้วยความสุขสงบ แล้วก็สันติภาพ เพราะหลายคนมีความร่ำรวยมั่งคั่งชื่อเสียงดัง โดดเด่น แต่ไม่มีความสุข ไม่มีความสงบ และขาดสันติภาพกับคนรอบข้าง ความสำเร็จที่แท้นะครับ มันวัดที่เรามีความสุขหรือเปล่านะครับ และปัจจัยที่สิบสองนะครับ ปัจจัยสุดท้าย ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ จงจำไว้นะครับ เมื่อเราสัตย์ซื่อ ถ้าหากว่าเราขาดความสัตย์ซื่อกับตัวเอง สัตย์ซื่อกับผู้อื่นเนี่ย ความสำเร็จก็จบไม่ดีละ เพราะชีวิตเราจะวัดที่วัดที่จบอย่างไร และคนสัตย์ซื่อจะอยู่ในสังคมได้ยาวนาน เพราะทำไมครับ บางคนยังไม่ทันจบดีอะ มีคนต่อต้าน มีคนฟ้องร้อง มีคนร้องเรียน เพราะเขาไม่สัตย์ซื่อ และถ้าเขาหาว่าเขาไม่สัตย์ซื่อตัวเอง เขาก็ทำร้ายตัวเอง เขาไม่สัตย์ซื่อกับผู้อื่น เขาก็จะทำลายคนรอบข้าง ความสัตย์ซื่อจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นปัจจัยของความสำเร็จ วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนนะครับ ขอให้ท่านยึดหลักปัจจัย สิบสอง ข้อนี้ไว้ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ